ล่าสุดด่วนเลย ฟังด่วนพม.เดินหน้าเพิ่มเงิน กลุ่มเปราะบางทุกกลุ่มเงินสดกดใช้ได้คนแก่พิการ 1,000 บาท สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 9 มีนาคม 2567 แล้วก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.มีข่าวดีมาฝากทุกท่านสำหรับการรับเงินช่วยเหลือคนละ 1,000 บาทเป็นเงินสดในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สำหรับข่าวดีในวันนี้นะคะเป็นข่าวของคุณพ่อคุณแม่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการหรือเด็กแรกเกิดทุกท่านวันนี้นะคะทางกระทรวงการพัฒนาสังคมยืนยันว่ามีการช่วยเหลือจริงๆนะคะเดินหน้าพร้อมแล้วที่จะผลักดันนะคะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางให้ได้รับเงินสด 1,000 บาทถ้วนหน้านั่นเองทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สนับสนุนการปรับเบี้ยผู้สูงอายุและคนพิการเป็น 1,000 บาทต่อเดือนถ้วนหน้าและสนับสนุนเบี้ยเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ปี ตามที่มีข่าวสารเผยแพร่เป็นข้อมูลเรื่องกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.สนับสนุนการปรับเบี้ยผู้สูงอายุและคนพิการเป็นจำนวน 1,000 บาทต่อเดือนแบบถ้วนหน้าได้รับทุกคนและก็สนับสนุนเบี้ยเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ปีนะคะซึ่งก็ยืนยันแล้วนะคะตรวจสอบข้อเท็จจริงกับกรมกิจการผู้สูงอายุและทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็พบว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลจริงนะคะทุกท่านทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มีการเดินหน้านะคะสำหรับเรื่องการจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุไม่จ่ายแบบขั้นบันไดก็จะได้รับการ ทั่วหน้าเลยนะคะ คนละ 1,000 บาทตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไป รวมไปถึงกลุ่มผู้พิการที่ได้รับ 2 กลุ่มนะคะ 800 และ 1,000 บาทก็จะปรับเป็นทั่วหน้า 1,000 บาทด้วยเช่นกันนะคะ ในส่วนของเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ปีที่อยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนนะคะ ซึ่งก็มีการให้เงินสนับสนุน 600 บาทต่อคนต่อเดือนนั้นจะเป็นไปตามเส้นความยากจนนะคะ ซึ่งมีจำนวนประมาณ 4 ล้านคน แต่ในขณะนี้รับเงินอุดหนุนอยู่ประมาณ 2 ล้านกว่าคน แต่การประชุมนะคะก็ได้มีการเปลี่ยนวิธีการให้เงินสนับสนุนเป็นแบบทั่วหน้า เพื่อที่ว่าเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ปี ทุกคนในประเทศไทยจะได้รับเงินอุดหนุนในจำนวนนี้เท่ากันนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ กลุ่มเปราะบางนะคะก็เป็นกลุ่มที่ทางรัฐบาลได้มีการช่วยเหลือ อย่างต่อเนื่องนะคะ และนี่ก็เป็นการอัปเดตนะคะสำหรับเบี้ยยังชีพกลุ่มเปราะบางล่าสุด ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ในส่วนของความคืบหน้านะคะ จะเป็นอย่างไรได้รับกันเมื่อไหร่ขอติดตามกันไว้ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันอย่าลืมนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ